มาละ
จับเลย เอาไว้ใกล้ๆกันแบบนี้เลย
ในวิดีโออ่ะต้องออก
เดี๋ยวลองไปไลฟ์ตรงหน้าจอตรงนั้นดูนะ
ตรงไหนนะพี่
ไอจอนู้นน่ะ
จอนู้นอ๋อ ถ่ายจอเลยเหรอ
ถ่ายจอเลย มันจะได้สัญญาณนั้นน่าจะได้อยู่
เขา
เดี๋ยวให้เขามาฝั่งนี้กันนะ ถ่ายแล้วถ่าย
สัญญาณมันอันนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก็ขอ
อะไร มันกลางแรง
ขอความกรุณาเลื่อนรถออกจาก ลานประชิดด้วยนะคะ
ทั้งที่กล้องคุณภาพอย่างดีนะ <laughs> ขออะไรค่ะ อำนวยการโดยพี่ต้อม ไปนู่นเขาลม เดี๋ยวจะเป็นลม
จอมันติดติดดับดับๆด้วย
เป็นไงบ้างครับ
มันก็ได้เลยพี่สัญญาณมันก็ดีขึ้นแต่มัน จอบางครั้งมันติดติดดับดับๆอ่ะ แต่ภาพในนั้นไม่ได้เลยนะพี่แบบว่ามันสัญญาณมันหลุดพอดีแล้วภาพข้างในมันไม่ได้เลย
วันไหนถ้างานไอ้ตอนเย็นเนี่ยที่เคยไลฟ์ครั้งหนึ่ง ไลฟ์ได้5 วิดับเลย สัญญาณดึงกันมาก
แล้ว
ตั้งแถวนี้ก็ได้ ข้างในน่าจะยาก
มีคน
ตรงนั้นไม่มีวิทยุไหม
ผมไม่มีเลย
ไม่มีนะแต่มันจะมี
มีแต่หลุยอ่ะ
มีแต่หลุย
จริงๆไอ้หลุยควรเอาวิทยุไว้ที่ผมไหม แล้วก็มันจะได้เดินตามพี่
ขับรถทะเบียนโนบอใบไม้นอหนู7775บุรีรัมย์ครับ เลื่อนรถท่านด้วยครับบุรีรัมย์นะครับ7775ครับ ด่วนด้วยนะครับด่วนด้วยครับเป็นสถานที่ไปชี้ครับ บอใบไม้นอหนู7775ครับบุรีรัมย์ครับ
ข้างนอกนี้ได้ไหม
ผมว่าตอนนี้น่าจะได้อยู่มันไม่น่าหลุด
พักไว้ตรงนี้ก็ได้
ผมจะไปถ่าย
เหมือนหนักนี้เลย
ทองอัญมณีผุดขึ้นรองพระบาทแห่งพระองค์ท่านในวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ขึ้น 11 กับเดือน 3 ปีมะโรงพุทธศักราชจำเดิมแต่พุทธกาลล่วงมาแล้ว 2,568 ขวบปี โสรวาทมาคมาศโชศกจุลศักราช 1386 รัตนโกสินทร์ศก
โอ้ไฟลุก โอ้
243 สุริยคติเป็นปกติสุรทิน จันทรคติเป็นปกติมาตาธิกวานณกาลบัดนี้นายชำนาญชิวนาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยคณะข้าราชการทุกภาคส่วนและผู้ที่มีจิตศรัทธาเพื่อตั้งยัญญพิธีบูชาบวงสรวงกล่าวกับผู้ประกรรมคือคุณทัศนีคงคาสุริชัยเจ้าของธุรกิจแพปลาคอมานาพาณิชย์จากจังหวัดชุมพรได้ตั้งยัญญพิธีกรรมเพื่อประกอบการอันเป็นมงคลในวาระงานเทศกาลสืบศรัทธาบูชาครูประกำช้างและพิธียกฉัตรสัทธบริกรรมช่อฟ้าไมกราชช่อองค์พระวันและช่ออายุวัฒนมงคล
ลำชาบูชายอพร ลูกลำก่อน บวงสรวงเจ้าองค์เทวา แห่งศรัทธา
รถหกล้อของพระเดชพระคุณพระครูสมุหารปัญญาบำรุงด็อกเตอร์เพชรจากอาวาสวัดป่านาเพียง
บูชาวันยาเจ้า ลำสวยเจ้าให้เป็นมงคลมนเสียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใด
อำเภอประโคนชัย จังหวัดสุรินทร์ ได้นำคณะพุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย
ละทางให้ได้ทั้งปวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า
เข้าสู่มณฑลสถานพิธีเพื่อสร้างเสริมบารมีขออาราธานาบูชาครูประกรรม
สีริเนา ด้วยนา ต้นสวย ลมสลวยสวยดังเดือนเด็น
ประกาศบรรดาเทพให้เป็นสิ่งประโยชน์สวัสดิผลและประการซึ่งสรรพคุณ
ไหลต่อเป็นเป็นมนต์นาค
ไม่ต้องห่วง
ใน
ข้าพเจ้าจึงจะขออัญเชิญองค์พระศรีคเนศราชาผู้ที่ได้รับองค์การแห่งองค์พระศิวะมหาเทพ
แห่งสวรรค์ ทั้งป่าสุราลัย มีพบแดนใดลำช่วยไทยมาบูชา
แม้นกิจพิธีบวงสรวงการใดกับผมจะต้องบวงสรวงบูชาแด่องค์พระศรีคเนศราชาเป็นปฐมขอพระองค์จงทรงได้เสด็จมาสู่มณฑลสถานพิธีเพื่อประทานความสุขสวัสดีขจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาและพยันตรายและประทานอานุภาพให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้
ลำบวงสรวงพวงคาลำพร ยกยอก
จงมีอายุวันนะสุขะภละยิ่งยืนยิ่ง
วอนเข้าเท วา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้อมสักการะบูชาแด่ ปวง ข้าทั้งปวงเจิดใจบูชา สี สี ใจมงคล วิธีดลสำเร็จล้น ตรา วันอันใดที่ได้บูชา พระเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด พวกข้าบูชา ถวายวันทาคำบูชาบวงสรวง
อัดไว้เฉยๆใช่ไหมหรือถ่ายทอด
ไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมทะลุ โอมทะลุโอมทะลุ ข้าจะปลุกพญาช้างดำองค์ทรงคุณวิเศษ ให้มีฤทธิ์ทรงเดชในโลกโลกา ปลุกให้ตื่นขึ้นมาช่วยเหลือมนุษย์โลกผู้มีทุกข์เศร้าโศกได้พึ่งพาอาศัย โอมปลุกปลุกโอมสิทธิวิชาจะมหาพลังจะมหาเทวา จะมหาเทพราชาสุริยันจะมหาสุริยา จักรวาละพลังปิยะมะมะคุรุกุญชโลจะเอหิมะมะนะชารีติ อิสวะ อิสวาสุโอมสวหายะ สาธุการคล้องช้าง โอมนะโมพระเทวกรรม พระไสยศาสตร์พระประกรรมสายะนะโมนะมะคันธมาละ สิทธานุงกตมหะ สัมมาอหังวันทามิ
หมดแล้วเหรอ ทำสองชุด
น่าจะใช่อะ
ด้วยเดี๋ยวกบตายอ่ะไม่ก็ร้อยตุเทียบกันไม่เทียบนะ
มนัสสา
ฮะ
ธิปติข้าแต่พระศรีรี
พี่ไปรับปะพาวตุยเด้อ
มหิทธิมเหสวราธิบดีบรมปรเมศวรสัพวรสรินดำรงศักดิ์เลเอกอัครวชิรหัตวัชรินเป็นสุทัศทิพย
มันคุ้มเด้อ ฮะ ข้างนอกจะมีอะไรพิธีอะไรอีกไหมครับ
เทวราชและ อนุภาพพินิหารสัพพะอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงประสาทประสิทธิ์กิจในพิธีบวงสรวงสักการะแด่พ่อครูประกรรมและครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีสิทธิวิชาในทางด้านคชศาสตร์ขอทุกๆพระองค์
ก็ได้เซิร์ฟได้
ที่ สดับซึ่งคำประกาศแห่งข้าพเจ้านี้ด้วยทิพยโสตในทุกประการอันหนึ่งในพิธีการอันเป็นมงคล ในวันนี้จะได้เริ่มพิธีการงานเทศกาลสืบศรัทธาบูชาครูประกำช้างพร้อมทั้งเริ่มพิธีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเพื่อยก แห่งนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายจึงได้ตั้งยัญญพิธีกรรมเพื่อประกอบการอันเป็นมงคลและขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทุกๆพระองค์จงทรงได้เสด็จมาโปรดแผ่เมตตาชื่นชมอนุโมทนาสาธุการและด้วยอานุภาพแห่งพระครูประกำที่ได้สถิตสถาน นาประทานพรให้บังเกิดแด่คณะท่านผู้ศรัทธาตลอดจนพุทธศาสนิกชน อุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านทั้งหลายที่รายล้อมอยู่ณวัดป่าอาเจียงแห่งนี้ให้จงมีความสุขสำราญในทุกติยาของทุกด้านเถิดข้าพเจ้าขอเคารพนบนอบคาถาบูชาครูพิธีวาสนาพระเทวราช อีกทั้งอากาศเทวดาสัพพคาเทวฤทธิ์เทพสถิตแห่งวิมานเหล่าพนาเทพสิงหอนแนว เทพยดาต้องสถิวาสกลสาธวา เป่ามือฟ้าดิน ทรงเชิญสิ่ง สัพพะ พร้อมเทพรักษาสิ่งและกุมารสถานอานุแห่งหนเรือตำแหน่งที่นอนนั่ง เตียงตั้งทรงสถาน แอร์แอร์นอนอีกทั้งสโมสรสังฆโภคา อีกทั้ง
สัญญาณเป็นอะไรครับ หน้าจอดับไอ้หน้าจอมันค้าง
ที่นามใหม่ เป็นปักใหม่เริ่มแรกซึ่งสินแสพิทักษ์องค์รักและเลิกมาผู้รักษาปกครอง ขอจำลองบวงสรวงที่ไทยพร้อมสรรพสิ่งต่างๆที่มีเครื่องส่งตัวชมเชยวรามิ วิจิตรบรรจงหมักหอมยับยั้งทุกอย่างมิตรางสัพพวาประทานองค์สัพพสิทธิมงคล จันทร์กุมารและเจิดจุนจันทร์จะรุ่งเรืองรู้ไดเชิญเทพไทยเทวาภูมิสามิกหะเป็นบุรพารักเราก่อนเชิญท่านผ่อนคลายตัวก่อนพระเพียงรานี รักเรื่องสภาแม้นผิดใดผิดทำเมตตาเพื่อการ นายกิตติพัฒน์เจอพร้อมด้วยคณะประกอบด้วยคุณเจแสง คุณหนึ่งนาคาคุณ ศักดิ์ มงคลเดชดิน พร้อมทั้งคณะศรัทธาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่อยู่ในสถานมงคลณสถานที่ประกอบแห่งนี้ ขอพระคุณท่านนั้นจงมีความสุขสมความแข็งแรงสุขกายทั้งหลาย ให้ได้ดำรงสถิตสถาพรพร้อมด้วยสัพพะวิโรธและอุปัทวจงปรากฏเกียรติคุณในพระองค์สุนทรอำนาจปราศจากสัพพะโรคสัพพะอันตรายเป็นแคล้วคลาด
ขนาดซิมพี่ที่อยู่ในเครื่องยังสัญญาณไม่ดีเลย
มันเป็นเพราะคนเยอะแหละพี่
เยอะแล้วมันดึงสัญญาณกัน
ซึ่งถือว่าเป็นพระ
ของเขายังมีปัญหาเลย
มาประสาน อีกทั้งมีเทวดาและพุทธศาสนิกชน ขอให้ทุกพระองค์จงทรงได้กรุณา ประคับประคองให้พระเดชพระคุณพระครูสมุหารปัญญาธรรมโมด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงแห่งนี้ให้จงเจริญพระชนมายุเจริญอาเจียงแห่งนี้และขอให้ท่านนั้นพร้อมทั้งด้วยคณะสงฆ์สามเณรที่ได้จำอาวาสอยู่ณวัดป่าอาเจียงแห่งนี้จงพ้นจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงและขออำนาจอันใหญ่หลวงของพ่อครูประกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์อีกทั้งพระเสื้อวัดพระทรงวัดและเทพยดาทั่วทุกทิศาทุทิศจงทรงได้เปิดทุกทิศเปิดทุกทางให้ณวัดป่าอาเจียงแห่งนี้มีพุทธศาสนิกชนเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีเข้ามาทำนุดูแลพระพุทธศาสนาให้บังเกิดความมั่นคงยืนยงในพระศาสนาพันปี
ลืมบอกผู้ควบคุมวงด้วยนะ
และขอให้อย่าได้มีวิปลาสและจงคุ้มครองให้พ้นจากทั้งราชภัยอัคคีภัยโจรภัย
น่าจะเอารถสัญญาณมาสักเครื่อง สัญญาณมันแย่ง
ครับ
อุทกภัยโรคทั้งหลายต่างๆนานาสิ่งอัคคีภัยพิบัติขอเด
คิดดูเอา ถึงไม่สกว่าพันตัวเนี้ย เพราะเครือข่ายเน็ตนะ
ผม
ชะ
ใช่ไหม
ว่าถึง
อำนาจของคุณพระกรรม
คนมันเยอะมาก
คนมันเยอะปุ๊บสัญญาณมันแย่งกัน
และเทพยดาเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเจ้า
แล้วพอมันเนี่ยปุ๊บ สัญญาณมันก็จะ
ทั่วเขตของณวัดป่าอาเจียงแห่งนี้ขอจงทรง
เบา
ได้อภิบาลรักษา ให้พระเดชพระคุณพระครูสมุหารปัญญาธโรด็อกเตอร์เจ้าอาวาสวัดป่าอาเจียงแห่งนี้
จอมยุทธ จอมยุทธ มา
จงมีความสุขและเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปตราบนาน
กองบริการหน่อย เจอแล้วไป
หมดยัง
เท่านานด้วย
ต้องการ
จะได้เปลี่ยนที่
เก้าอี้ ที่ติดตัวไว้หน้า ศาลาเอราวัณ มีคนที่จะสลับเก้าอี้ไม่ได้ก็ต้องเป็นจอมยุทธแหละเพราะว่าในงานแล้วนะไม่สามารถจะไปยกได้เลย เก็บกระเป๋าตังค์ได้ให้มารับที่กองอำนวยการ ใครทำกระเป๋าตก
เดี๋ยวไปฝั่งนู้น
มารับ ได้ที่กองอำนวยการเราไม่ได้ของเดี๋ยวผมจะไปหาเขา ฟังประกาศอีกรอบ กระเป๋าตังค์ใครตกหาย ให้มารับได้ที่กองอำนวยการ ขอเจ้าหน้าที่กรรมการ
ลนสอง
สักสองท่านช่วยยกเก้าอี้สัก20 ตัว เพื่อไปใช้ในงาน ตรงหน้าศาลาเอราวัณ จะได้เวลาฉันก็ สองคำ
อ่า
โลกโลก
ไม่ดัง
โลกลนสองสาม
ที่ศาลาโรงฉัน เอาช่างเครื่องไม้หัวเหลืองไม่ดัง
ช่วยอาจารย์
ที่กองอำนวยการดังหัวเดียวหัวเขียวที่หายไปดัง
กำลังใจ อีกทั้งกำลังปัจจัยทั้งหลายที่คุณทัศนีพงพาสุริชายนายสมชายจือวงนายกิติพัฒน์จือวงได้นำคณะประกอบด้วยคุณเจแสงมนตราคุณหนึ่งนาคาคุณณรงค์ศักดิ์คุณเดชดินได้ประกอบกิจพิธีการพระยัญญบูชาเพื่อปฏิบัติตามสัจวาจาที่ได้เคยกล่าวถึงไว้
มาปรับให้หน่อย มีจิตอาสาผมไหมยกเก้าอี้ หรือยกไปนั่งเองหรือยกมาที่หน้าศาลา ยกไปนั่งเอง หรือ
ณเบื้องต้นครั้งก่อนว่าจะถวายเครื่องยัญญพิธีในการประกอบการกิจในพิธีการยกช่อฟ้าณวัดป่าอาเจียงแห่งนี้ซึ่งณกาลบัดนี้คุณทัศนีพงพาสุริชายได้ปฏิบัติตามสัจวาจา
ไม่มีกำลังแขวนใบโพนะ ขอจิตอาสาคงจากจอมยุทธอย่างเดียวอ่ะจอมยุทธก็วุ่นกันนะวันๆหนึ่งอ่ะเดินไม่รู้กี่
ของพ่อครูประกรรมซึ่งเป็นสักขีพยานในการอธิษฐานขอพร
ติดใบโพได้โยม ติดใบโพทอดผ้าป่าลอยฟ้า
จงทรงได้สดับรับทราบและขอจงทรงได้มารับเครื่องอนุภาพพิธี
ใบโพติดตามศรัทธา นะโพนี้จะเป็นโพ อุโบสถ
ตามยัญญบูชาแห่งปวงข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งได้จัดทำไว้โดยปราณีตตามจารีตแบบโบราณมาอีกทั้งมาลาและธูปเทียนซึ่งได้จำนงเนียนน้อมถวายเพื่อเป็นอามิสทานบูชาเป็นเทวสการะ
อุโบสถชั้นสอง เดี๋ยวผมตามช่างเครื่องด้วย ครับ
นานาวิธานะรูปประณีตชัชวาลมาลามาลัยระยาร้อยวิจิตรบรรจงทั้งพุ่มปทุมบายสีนมัสการโภชนาหารอันเลิศอุดมรส
อาจารย์เปลี่ยนใหม่ ให้ใหม่ ตอนนี้ก็ ด้านนี้ก็พระป่าลอยฟ้าเด้อโยม
ด้วยอานุภาพแห่งพ่อครูประกรรมและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทรงปกปักรักษาอีกทั้งปู่ย่าตายายพ่อครูแม่ครูและชาว
นะ มาติดแป้งแรงต่อบุญกัน นะ กับพระป่าลอยฟ้า ที่ พระอุโบสถ นะ กำลัง
ก่อสร้างยังไม่เสร็จเนาะ ฉะนั้นก็ขอชวนเชิญเจริญพรเจริญศรัทธาบรรดาญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย เนาะ ได้มา ทำบุญไม่ว่าจะเป็นทางด้าน บูชากระเบื้อง ก็ติดโพเงินโพทอง โพจำลองของพระพุทธองค์เนาะ หรือว่าอีกเรียกอีกอย่างก็คือโพ พ่อโพแม่โพมารดาบิดา
Two. Take one. โล1 2 3 4
หลุดอีกแล้วเหรอ
อืม
อาเบะ
มันกลับมาแล้ว
กับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
ที่จริงควรทิ้งวอลให้กูบอก
เข้าสู่ขั้นตอนของการเตรียมพิธีนะครับก็ขอให้ทางคณะหมอช้างได้เตรียมการเลยนะครับผมจะขออนุญาต บรรยายนะครับให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหมอช้างแล้วก็เรื่องของการปะชิหมอ
บอกว่าอาจารย์นิว
มีเครื่องมือในการจับช้างป่า
กูก็ว่า
มีช้าง
เห็นมีคนนึง
ซึ่ง
หน้าตาเหมือนอาจารย์นิว
จับมาจากป่าเป็นวัตถุธรรมยืนยันความเก่าแก่เนิ่นนานของวิชาคชศาสตร์ที่ตกทอดมาจากบรรพชนหลายชั่วอายุคนนะครับ
แต่ กูก็บอกคิดว่าอาจารย์นิวแค่อยู่ตรงนู้น ถ่าย รูปกับช้าง กูเลยไม่กล้าทัก
บ้านตะกลางและก็หมู่บ้านข้างเคียงตรงนี้แดนเรา
เออนั่นแหละ
ตรงอลงเวงตรงข้ามตรงนั้นก็จะเป็นปรีสอาร์ตซึ่งเป็นแหล่งที่มีช้างป่าชุกชุมนะครับแต่ในปัจจุบันพื้นที่ตรงนั้นไม่มีช้างป่าแม้แต่ตัวเดียวนะฮะแล้วก็พื้นที่ก็เหลืออยู่เป็นป่าที่เป็นป่าดงดิบจริงๆไม่เกิน 40,000 ไร่ นะครับเพราะฉะนั้น ลูกหลานนะครับตอนนี้คนที่มีตำแหน่งเป็นหมอช้างที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับคนที่เคยไปคล้องช้างจริงๆ2 ปีนะครับท่านเป็นผู้ที่เคยไปจับช้างป่าแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ นะครับท่านที่สองก็จะมีคนที่เคยไปจับพ่อแก้วอยู่หรือเปล่าพ่อแก้วบุตรชาติ พ่อแก้วบุตรชาติที่เคยเลี้ยงพระเสวตนะครับตอนนี้ท่านอายุ91 ปี นะครับแต่ว่าท่านก็อาจจะยังอยู่ข้างในนะครับท่านที่สองที่ยังมีชีวิตอยู่ท่านที่สามก็เป็นรุ่นที่เราสืบต่อกันมานะครับก็จะมีรุ่นแรกก็มีพ่อเหิน พ่อตุยนะครับซึ่ง เราได้มีการปะชิหมอช้างนะครับ ตั้งแต่ปี 2539 ต่อเนื่องมานะครับบางปีก็ทำนะครับและตอนนี้ขั้นตอนในการตำแหน่งหมอช้างผมขออนุญาตนิดหน่อยนะครับคุณตาลุกขึ้นยืนนิดหน่อย ในอดีต